สวัสดีค่ะน้าส่ง
น้าส่งเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะเรื่องราวความฝันของน้าส่งเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะฝันว่าจังไดน้าส่ง
เพิ่นว่าพญานาคเพิ่นบอกเก้าสอง
พญานาคบอกเก้าสอง
แม่นครับ
น้าส่งไปจังไดจังไดเห็นพญานาค
อยู่นั่นล่ะก็เฮ็ดอยู่เราเล็กๆนี่นั่นล่ะ
ฮะ
ก็อยู่นั่นล่ะมันบอกเพิ่นมาบอกตรงๆเลย
มาบอกตรงๆเลย
แม่น
น้าส่งนี่เห็นเพิ่นขึ้นมาจากไส
ขึ้นมาจากบ่อน้ำ
ขึ้นมาจากบ่อน้ำ
แม่น
โอ้
นี่มองเจาะว่าด้านขึ้นมาเจาะท่อนั่นขึ้นมา
โอ้เป็นทอเป็นทอคือจังอั่นจอน้ำบาดาลนี่บ่
อ่า ใช่ครับ
เขาเจ้าบ่ทันใส่หยังมันก็เป็นเป็นหูนั่นบ่นะส่ง
ครับสิไปฮู้ขึ้นมามันขึ้นมาเลย
ฟุ้งขึ้นมาเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นขึ้นมาเบิดโตบ่น่ะส่ง
หมด
ขึ้นมาเบิด
แบบหมดโตสีดำ
โตสีดำเพิ่นขึ้นมาเบิดโตบานนี่เพิ่นเพิ่นนอนเพิ่นนอนอยู่จังไดลักษณะใดนอนอยู่ดินบ่หรือจังได
เพิ่นขึ้นมาว่าพุ่งขึ้นไปเลยขึ้นขึ้นทางฟ้าเลย
อืม
โอ้เพิ่นขึ้นมาเบิดโตฟุ้งขึ้นไปทางฟ้าพุ่น
อ่า ขึ้นไปเลย
ค่ะ
เป็น
ก่อนก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นว่าจังไดน่ะส่ง
เพิ่นว่าเก้าสอง
เก้าสองเพิ่นว่า
เก้าสอง
เว้าเป็นเสียงคนเลยแม่นบ่
อ่าเพิ่นว่าเสียงคนนี่แหละเก้าสองเด้อเพิ่นว่า
โอ
โอ
ค่อ้ยพุ่งขึ้นไปพุ่นทางฟ้า
้
ฟุ้งขึ้นไปเลยยาวอาดลาดขึ้นไปเลยจังซี่บ่
อืมยาวลาดขึ้นไปเลย
อ๋อ
เพิ่นว่าแป๊บเดียวมื้อวันพระค่ำ
โอ้ วันพระ
โอ้ฝันมื้อวันพระเนาะ
แม่น
เป็นองค์ปู่พญานาคสีดำ
ค่ะ
อืมสีดำ
ค่ะ
พุ่งขึ้นมาโอ้ข้อยเลยว่าเอ้าปู่มาจั่งใดวะนะเขาบอกเลขบ่วะ
โอ้ปู่ อ๋อ
โอ้น่ะส่งก็ว่าปู่ว่าจังได
ปู่ว่าจั่งใดปู่เอาสองเก้าห้าไปเพิ่นว่า
สามโตนั่นบ่
สองเก้าห้าเพิ่นว่า
อื
สองเก้าห้า
ม เก้าสองกับสองเก้าห้า
อืมแล้วก็พุ่งไปเลยบัดนี้เวียดไปเลยบัดบ่เห็นเลยว่ะ
มิดไปเลย
แม่นครับผม
น่ะส่งนี่ฝันนี่มีหมู่อยู่นำบ่
บ่บ่มี
มีแต่น่ะส่งผู้เดียว
ผู้ผู้เดียว
ฝันอยู่นั่นน่ะส่งคิดย้านบ่
บ่บ่อยาก
บ่ได้ย้าน
บ่
เพิ่นเอาหัวขึ้นมาล่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าคุยกันกับน่ะส่งแม่นบ่บอกเลขนั่นเพิ่น
เพิ่นเพิ่นบอก
เพิ่นจังฟุ้งขึ้นไปเพิ่น
อาเพิ่นบอกอยู่
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็
อา
วืบขึ้นไปเลย
เลยโชคว่าเพิ่นเอาเอาไปเที่ยวเก้าห้าเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ขึ้นไปเทิง
ค่ะ
เหมือนวันพระพอดี
มื้อวันพระ
ครับผม
โอ้ถือว่าน่ะส่งฝันดีเนาะ
ค่ะ
ฝันมื้อวันพระฝันเห็นพญานาคน่ะส่งเคยฝันบ่
บ่บ่เคยฝัน
บ่เคยฝันจักเทื่อ
เห็นแต่ เห็นฝันเห็นแต่เพิ่นแหล้วพญานาค
ค่ะ
ฝันเห็นแต่พญานาคเลย
ค่ะ
โอ้เพิ่นให้โชคบ่จัก
ค่ะ
ค่ะก็บ่แน่เนาะละส่งเนาะ แต่ว่าน้าส่งนี่สิเป็นคนฝันยากแม่นบ่น้าส่ง
แม่น
บ่ค่อยฝันจักเทื่อ
บ่
โอ้สองเก้าห้ากับเก้าสองบ่น่ะส่งบ่
ครับผม
เป็นตัวสีดำพุ่งขึ้นเทิงฟ้าเลย
แม่น
บาดนี้ตอนเพิ่นพุ่งขึ้นเทิงฟ้าเพิ่นเพิ่นลอยมาซื่อหน้าน่ะส่งหรือเพิ่นลอยอยู่เทิงฟ้าแล้วก็บอกเลขเลย
บอกขึ้นไปเลยมันบอกขึ้นไปเลยมันพุ่งขึ้นไป้เลย
โอ พุ่งขึ้นไปแล้วก็บอกอยู่เทิงฟ้าเลย
บอกเลยนะ
โอ้
ตอนเพิ่นโผล่หัวออกมาบ่เพิ่นบอกบ่
นั่นละมันขึ้นไปแล้วมัน
ขึ้นไปแล้วจั่งบอก
บอกแล้วมันขึ้นไป
บอกแล้วเพิ่นจังขึ้นไป
อ๋อ
ครับผมมันบอกแล้วมันขึ้นไปกัน
โอ้มื้อนี้ก็ฝนตกพอดีเนาะมาเอาตัวเลขนะส่งนี่ก็
ค่ะ
ว่า
ถือกับมื้อฝนตกพอดีค่ะท่านผู้ชมสงสัยสิถูกเลขบ่เนาะน่ะส่งเนาะ
ซุ่มเย็น
ค่ะ
ครับครับ
เนาะ
แม่นค่ะ
ผม
ค่ะ
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน่ะส่งที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะฝันเห็นองค์ปู่พญานาคสีดำค่ะท่านผู้ชมบอกเลขน่ะส่งนี่สองเก้าห้าแล้วก็เก้าสองเนาะ
ค่ะค่ะ เรื่องราวความฝันของนาส่งก็มีซ้ำนี่บ่นาส่ง
ครับผมครับผม
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน รับชมรับฟังเนาะนาส่งเนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้าส่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสองเก้าห้าแล้วก็เก้าสองค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะน้าส่งนี่เพิ่นฝันเห็นองค์ปู่พญานาคสีดำลอยขึ้นเทิงฟ้าค่ะแล้วก็บอกเลขเพิ่นสามโตวแล้วก็สองโตวค่ะสองเก้าห้าแล้วก็เก้าสองเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะให้โชคให้หมานกับตัวเลขของน้าส่งค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสก็สามารถวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา รักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ